มาอีกตัวครับพี่น้องเอ๋ยนะครับผมนะ มนุษย์ถ้ำนะครับ บอกว่าบ่เคยเห็นนะครับ รถเมล์ไฟฟ้านะครับ เคยเห็นแต่จักรยานไฟฟ้าครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาพิสูจน์นะครับพี่น้องเนาะ มาพิสูจน์ให้เบิ่งว่าเมืองไทยนี่มีรถนะครับ รถเมล์ก็ยังมีไฟฟ้า มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับผมเนาะ นี่อยู่ในนะครับถนนเมืองไทย ว่ามีแท้บ่ครับ รถไฟฟ้านะครับ อย่างมนุษย์ถ้ำว่าบ่เคยเห็นนะครับพี่น้อง จะเห็นแต่รถจักรยานไฟฟ้าเพิ่นว่า ผมก็เลยมานั่งรออยู่คิวรถเมล์ครับพี่น้อง นี่ครับ มารอคิวรถเมล์ มาเบิ่งครับว่าจะมีไหมครับ รถเมล์ไฟฟ้านะครับ แต่ผมเคยเห็นนะครับพี่น้องเนาะ เคยเห็นแล้วนะครับ ว่ามีแท้ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่แม่นนะครับ รถเมล์ไฟฟ้านะครับ เนี่ย ปรับอากาศนะครับ รถเมล์แอร์ นี่ครับผมทุกคน ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับทุกคนเนาะ คือเมืองไทยนะครับ มีทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ย ระบบไฟฟ้าหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับรถเมล์ไฟฟ้านะครับผม นี่ครับพี่น้อง แล้วก็มีแอร์เย็นๆ ครับ นี่ครับรถเมล์ปรับทาง รถเมล์ประจำทางนะครับ ปรับอากาศ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าอยู่ข้างในครับ ยังมีอีกหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถเมล์นะครับ แต่น่าจะเป็นรถเมล์ธรรมดานะครับทุกคน คือรถเมล์ฝั่งไทยจะเยอะนะครับทุกคนเนาะ นะครับ หลากหลายลำ หลากหลายคันนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวพามาเบิ่งครับพี่น้อง คือผมแบบไปอ่านดูนะครับผมว่าเขาผลิตมาเนาะ เพื่อทดแทนนะครับ เพื่อทดแทนการใช้น้ำมันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะนั่งดูนะครับว่ารถเมล์ไฟฟ้ามีระบบแอร์เย็นแค่ไหนครับ นี่ครับผม ก็ตอนนี้อยู่นะครับถนน เนี่ยเบิ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวรอดูครับ คือรถประจำทางฝั่งไทยเยอะนะครับทุกคน เยอะ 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 มีรถเมล์ รถแท็กซี่ แกร็บ วินต่างๆ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเมล์นะครับ น่าจะเป็นรถเมล์รุ่นเก่านะ ตัวเนี้ย 10 บาทนะครับทุกคน อันเนี้ย 10 บาททุกสาย 10 บาทตลอดสายครับ คือฝั่งไทยรถเมล์จะเยอะนะ นี่ครับเนาะ ส่วนมากนักศึกษาเขาจะนั่งกัน เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นรถเมล์ นะครับ อันนี้ก็ธรรมดาหรือเปล่านะครับผมทุกคน แบบนี้เนาะ แบบนี้น่าจะเป็นรถเมล์ธรรมดานะ
ต่อไป
นี่ครับทุกคน แอร์เย็นเลยนะครับ เนาะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นี่คือรถเมล์ไฟฟ้าของจริง นี่แอร์เย็นเฉียบเลยครับ นี่แหละครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยครับผมพี่น้องครับ ระบบไฟฟ้าอย่างแน่นอนนะครับนะ มนุษย์ถ้ำไม่เคยเห็นนะครับว่าเมืองไทยนี่มีรถแบบนี้นะครับ รถเมล์ไฟฟ้า
แมคโครรังสิต
แอร์เย็นครับ เนี่ยปรับอากาศนะครับ
สถานีต่อไป ตลาดรังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นี่นะครับทุกคนเนาะเนี่ยสามารถชาร์จแบตได้นะ เนี่ยมั่นใจว่าไฟฟ้าแน่นอนนะครับพี่น้อง มีที่ชาร์จแบต
ฟิวเจอร์พาร์คนะคะตลาดรังสิตฟิวเจอร์
นี่นะครับทุกคนเนาะเครื่อง รถประจำทางนะครับปรับอากาศพลังไฟฟ้านะครับพี่น้อง มีแท้นะครับผมเมืองไทยนะครับ มีหลากหลายนะครับเนาะ ราคาก็จะต่างกันครับแบบนี้ธรรมดาก็10 บาท เนี่ยอันนี้เป็นรถบัส นี่ครับ รถประจำทางพี่น้องเยอะมากครับ นี่ครับนี่ก็เป็นรถเนาะ ไฟฟ้าครับพี่น้องเนาะเปิดโลกให้ลุงมนุษย์ธรรมได้เห็นครับมาเมืองไทยนี่ ครับมีจริงครับรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้องระบบไฟฟ้าครับ น่าจะชาร์จทุกประมาณ200 กิโลนะครับ200 กิโลชาร์จครั้งหนึ่ง เนี่ย โอ้โหนะครับเนาะ บอกเลยว่าเมืองไทยนะครับประเทศเพิ่นพัฒนานะครับพี่น้อง สร้างหยังขึ้นก็ได้ครับ นี่ครับ มีหลากหลายคันพี่น้องที่จอด นี่ครับระบบไฟฟ้าพี่น้อง เนี่ยรถประจำทาง ปรับอากาศไฟฟ้านะครับทุกคน เนี่ย แบบนี้ธรรมดานะ นี่ทุกคน พาลุงมาเบิ่งครับเนาะว่าเมืองไทยนี่ นะครับรถไฟฟ้ามีจริงครับเราลุงบ่เชื่อนะครับพี่น้อง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับฝากบอกหรือว่าฝาก FC ฝั่งไทยนะครับพี่น้องคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับทุกคน เบิ่งง่ายๆครับพี่น้องครับมาเมืองไทยนี่เพิ่นมีนะครับระบบ หรือว่านะครับผมเรื่องของการขนส่งเนาะ บ่ว่าสิเป็นครับเป็นว่าครับรถแท็กซี่นะครับผมเนี่ยรถแท็กซี่แล้วก็รถสองแถวครับ นะครับการเดินทางแบบหลายอย่างนะครับเนี่ย แล้วก็รถเมล์นะครับ รถเมล์รถทัวร์ต่างๆนะครับผม หลากหลายนะครับผมทุกคนเนาะ แล้วก็รถเมล์ประจำทางนะครับ เนี่ยครับผมอย่างเนี้ย รถเมล์ไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับมนุษย์ธรรมว่า บ่มีครับพี่น้องเพราะว่าเคยเห็นแต่รถไฟฟ้าครับเนาะ ส่วนมากนะครับ นี่ครับผมรถเมล์ เห็นไหมครับ นะครับการเดินทางเยอะนะครับเนาะ เนี่ยแบบนี้ก็10 บาทนะครับตลอดสายรถเมล์แบบนี้ครับ แล้วก็แท็กซี่ครับพี่น้อง ใครอยากได้เร็วๆด่วนๆเนาะก็แท็กซี่ครับ ส่วนตัวเลย นั่งชิวๆกลับบ้านครับแท็กซี่ นะครับการต่อแถวต่อคิวเห็นไหมครับพี่น้องขนาดแท็กซี่ยังต่อแถว นะครับมนุษย์ธรรมอยากเห็นนะครับเนาะเมืองไทยมีแถวบอ รถไฟ รถบัสนะครับระบบไฟฟ้านะครับ ถ้าอยากได้แบบ ประหยัดหน่อยครับพี่น้องนี่ครับสองแถว นะครับ10 บาทพี่น้อง10 บาท15 บาทนะครับทุกคนเมืองไทยเนาะมีแบบระบบการเดินทางเยอะมาก นะครับผมใครอยากนั่งแบบไหนก็สามารถจับจอง นะครับจับจองได้ครับ เนี่ยแบบนี้ก็10 บาท นะครับไม่มีแอร์เนาะแบบเนี้ยแต่บ้านมันถูกนะครับ10 บาท10 บาท นี่ครับแบบนี้ครับ รถไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าที่มนุษย์ทำอยากเห็น นะครับทุกคน เนี่ยครับ แบบนี้ของจริงพี่น้อง มีแอร์ครับแบบนี้มีแอร์ รถไฟฟ้าปรับอากาศครับ มีจริงครับทุกคนเนาะเมืองไทยมีจริงมีจริง ผมยอมรับว่าการเดินทางฝั่งไทยสะดวกนะครับทุกคนสะดวกสบายมากๆเนี่ยครับรถตู้ก็มีครับทุกคนครับ
จะบอกให้ตอนเนี้ย
อยากขึ้นรถตู้ก็ได้นะครับ
ควรไป
เนี่ยรถตู้เขาก็จอดรอ
แล้วทีเนี้ยพี่เป็นคนที่บอกว่าไม่ชอบ
นี่ครับ
คนแล้วอยู่นี้
คือมีกฎหมายนะครับเมืองไทยนะครับใคร เนาะ เรื่องของนะครับระบบของการเดินทางนี่แบบสุดยอดนะครับทุกคน
เวลาพี่ทักหามันอะมันไม่อ่านไม่
นี่ครับผมมีจริงพี่น้องเลยนะครับเนาะคนลาวบ่เชื่อก็ต้องเชื่อด้วยครับ มีจริงมีจริงของแท้นะครับ เนี่ยรถไฟฟ้า BTS นะครับพี่น้องเห็นปะเนี่ย มีมาหลายปีแล้วครับทุกคน เนี่ยรังสิตอำเภอลำลูกกาครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นรถบัสไฟฟ้า ระบบไฟฟ้านะครับ15 บาท10 บาทนะครับไม่แพง
พี่อะ แม่นะ
นี่ครับใครประหยัดเงินก็รถตู้ก็มีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่า นะครับระเบียบวินัยของแท็กซี่หรือว่ารถทัวร์ต่างๆนะครับเมืองไทยเขามีกฎระเบียบ นี่ครับทุกคนครับมาดูเนาะ ถ้าใครแบบ คือพูดง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ห้ามจอดรถบัสรถตู้นะครับ รถบขส.รับผู้โดยสารนอกป้ายนะครับต้องรับในป้ายเท่านั้นทุกคน รับส่งผู้โดยสารนอกป้ายจอดรถในลักษณะกีดขวางนะครับ ห้ามรถแท็กซี่นะครับจอดแช่หรือจอดเขต ห้ามจอดนะครับ จอดในช่องเดินรถประจำทางนะครับเนี่ยมีกฎหมาย ตามระเบียบพี่น้องฝ่าฝืนถูกจับปรับ อัตราสูงสุดโดย ใบสั่งทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่เห็นไหมครับผมพี่น้อง เนี่ยมีตาวิเศษนะครับ เนาะมีตาพิเศษนะครับทุกคนเนี่ย ใครทำผิดกฎหมายนะครับพี่น้องโดนนะเนี่ยโดน เนี่ยเขามีกฎหมายนะครับต้องจอดรับเฉพาะ ในป้ายนะครับในป้ายแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไปรับนอกสถานที่ต่างๆนะครับโดน มีกล้อง นะครับนี่แหละถึง เมืองไทยถึงว่าผมว่าปลอดภัยนะครับมันมีความปลอดภัยเยอะ นะครับ รถธรรมดาก็มีรถไฟฟ้าก็มีนะครับพี่น้องนะครับธรรมดาก็มี ใครอยากแล้วแต่ใครอยากขึ้นเนาะ นี่ครับ แล้วแต่ใครสะดวกสบายนะครับอยากขึ้นแบบไหนก็ขึ้นได้ คือก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนนะคลิปนี้ก็พามาดูนะครับบางครั้งบ้านผมเขาไม่เห็นครับเขาเคยเห็นแต่ รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับรถบัสไฟฟ้า คงคิดว่าไม่มีนะครับทุกคนแต่ว่าเมืองไทยมีนะมีแน่นอน เพราะว่า เรื่องแค่นี้นะครับคนไทย สบายมากครับทุกคน เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บพี่น้องนะครับสร้าง ขนาดสร้าง MRT อยู่ใต้ดินก็ยังสร้างได้แล้วครับนอกแค่รถไฟฟ้ารถบัสไฟฟ้านี่แบบ เป็นสิ่งที่ จิ๊บจิ๊บนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ อย่างการขึ้นรถขึ้นเรือวันนี้พามาดูครับพี่น้อง บ้านเมืองไทยนี้แบบ การสัญจรพี่น้องนะครับมีหลากหลายอย่างนะครับรถแล้วแต่เราจะนั่งแล้วแต่เราจะขึ้นนะครับ นี่ครับพี่น้องเลยมาเบิ่งน้ำกัน อยู่แถวนะ Future Park นะครับ Station สถานีนะครับ Future พามาดูเนาะ ก็ตามที่เห็นในคลิปด้วยกันนะครับทุกคน ในเมืองไทยมีแน่นอนนะครับแค่รถไฟ หรือว่ารถบัสไฟฟ้านะครับขออภัยไม่ใช่รถไฟนะรถบัสไฟฟ้านะครับ มีอย่างแน่นอนนะครับทุกคนครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ ก็มีจริงๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับ รถบัสนะครับไฟฟ้านะครับเนี่ย รถประจำทางปรับอากาศนะครับ นี่ครับมีแอร์ด้านในนะครับผมทุกคน โดยสารประจำทางนะครับปรับอากาศไฟฟ้านะครับ นี่พี่น้องเลย ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับนะคลิปนี้ก็พามาดู นะครับคนบ้านผมเขาไม่ค่อยเชื่อกันนะครับทุกคนแต่เมืองไทยนะครับมีหลากหลาย นะครับแท็กซี่รถตู้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของนะครับมนุษย์ถ้ำทั้งหลายแหละนะครับผมนะ คือเมืองไทยมีเยอะนะครับเรื่องของการเดินทาง เห็นไหมครับ ปวดพี่น้องมากนะครับ 3-4 คันเรียนติดกันด้วยครับเนี่ย
แล้ว
นี่ครับผมพี่น้องนะครับเนี่ยระบบไฟฟ้านะครับทุกคน
แม่จะนอนนาเหรอ
ไฟฟ้าแอร์เย็นๆครับ มีนะครับพี่น้องครับมนุษย์ธรรมนะครับเบิงเอาครับเมืองไทย มีแน่นอนนะครับ
เธอกำลังพูดไปนอนบ้านเหรอ
รถไฟฟ้า นี่ครับ เนี่ยระบบไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ เนี่ยรถประจำทางปรับอากาศ ใช้ระบบไฟฟ้าแน่นอนนะครับทุกคนพี่น้อง
บ้านเหรอมาเหรอโทรมาหาหมอโอเคปะ
นะครับ จอดนะครับเห็นไหมครับด้าน
ไม่เธอ ว่าโทรมาหาหมอเขา
บนพี่น้องด้านบนก็
รอรถอยู่
นะครับ มีเยอะมีเยอะครับรถปรับอากาศไฟฟ้า เนี่ยด้านหลังนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับเนาะก็พามาดูนะครับมนุษย์ถ้ำทั้งหลายแหละเขาไม่รู้จักนะครับเขาเคยเห็นแต่รถไฟฟ้าเป็นจักรยาน นะครับไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับจากลากันไปก่อนครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ